ก็เราเคารพเทิดทูนในพุทธเจ้านี่ พอเราบัญญัติแบบไหนเราก็ประพฤติปฏิบัติตามนั้นไม่ใช่ว่าอยู่ในตำราด้วยเรารู้ของเราด้วย เราที่สงสัยด้วยที่เราพูดนี่เราไม่ได้สงสัยและเราก็ไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกด้วย ภพชาติเราสิ้นแล้วด้วย เราพูดอย่างผู้ที่สิ้นสงสัยนี่ เราไม่ได้พูดแบบผู้ที่สงสัยอยู่ เราสอนสัตว์โลกแบบผู้สิ้นสงสัยสอน นี้ไม่มีข้อกังขาที่ด้วยซ้ำว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ หรืออาจจะอย่างนี้ไม่มี เราเอาความจริงสอนเลยที่เรารู้เราเห็นมาและตามหลักธรรมหลักวินัยที่พระพุทธเจ้าทรงสอนด้วย เนี่ยมันต้องเป็นอย่างนั้น สัตว์โลกตนไหนจะมีบุญมนุษย์ตนไหนจะมีบุญ พวกกายที่เทบุเทวดาตนไหนจะมีบุญแค่นั้นจึงจะ มาอยู่กับเรา ปฏิบัติเรา สู้ทุกข์สู้ยากด้วยกันทั้งมนุษย์ทั้งวิญญาณทั้งเทบุเทวดา นี่เราเอาตัวนั้นเป็นเครื่องวัด เดี๋ยวนี้มันไม่ได้สร้างเลย สร้างวัตถุภายนอกเสียส่งนอกเสียไม่ได้ส่งเข้ามาภายในไม่ได้หมุนเข้ามาสู่ภายในไม่มีนี่ลูกจะให้ส่งนอกอย่างนั้น นั่นจึงสร้างพระ เท่านั้นเท่านี้องค์จะได้บุญได้กุศลตัวเองยังเลว ไม่มีศีลไม่มีธรรมสักข้อ ลูกพิจารณานะ หลวงปู่ก็อยากถามว่าบุญอยู่ที่ไหน ไม่มีได้หลักธรรมหลักวินัย มีแต่ตายแล้วลงพากันลงนรกโน่นนะ ถ้าต้องการเป็นพระเป็นสมณะที่สมบูรณ์บริบูรณ์ เป็นพระทางโลกก็ศีลห้าสมบูรณ์บริบูรณ์ที่ลูกนั่นแหละคือพระทางโลกละ พระทางธรรมก็เอาที่เข้ามาที่ เริ่มเข้ามาแล้วเริ่มเข้ามาศีล10ศีล221เอาที่ พระมันเต็มไม่เต็มหน่วยที่นั่นแหละก็เป็นพระเป็นสมณะที่สมบูรณ์ที่ แม่ชีป้าขาวก็เป็นพระเป็นสมณะเหมือนกันศีลแปดก็สมบูรณ์บริบูรณ์ที่ลูกนั่น สมบูรณ์แบบไหนใจนั่นแหละสมบูรณ์นั่น ดูบักใจของตัวเองดูเมืองใจของตัวเองนี่ มีความโกรธความโลภความหลงมีทิฏฐิมานะไหม มันวุ่นวายไหม มันไปกระตือรือร้นกับสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมใช่วินัยไหม นั่นมันลงใจในธรรมในวินัยหรือไม่ เดี๋ยวนี้เราเป็นชาวพุทธเราเป็นสัมมาทิฏฐิหรือเป็นมิจฉาทิฏฐิพึงทราบแก่ใจของตัวเอง เราสอนนะเราสอนสัตว์โลกนะไม่ใช่เราไปประนามครูบาอาจารย์หรือเจ้ากี้เจ้าการใครเราพูดตามธรรม ตามธรรมตามวินัยที่อยู่ในหลักคำสอนของพุทธศาสนาและสิ่งที่เรารู้เห็นด้วยที่มันเข้ากัน ดังที่พูดให้ฟังเราสอนแบบผู้สิ้นสงสัยสอนแบบ พ่อสอนลูกในไตรภพนี่มันจะใช้คำนี้มันง่ายที่สุด เราไม่อยากเห็นสัตว์โลกทำบุญแล้วได้บาปมันใช่ไรหรอกที่พากันทำทุกวันนี้นะ เราในนี้หลวงปู่พูดเรื่อยๆเรื่องนี้แหละ ก็มันรู้อยู่นี่ก็มันเห็นอยู่นี่อยากให้หลวงปู่ว่าไงล่ะ ไม่งั้นบริขารหลวงปู่ไม่แปลสภาพก่อนหรอลูกถ้าหลวงปู่สิ้นไม่สิ้นสงสัยนะ นั่นเดี๋ยวจะว่าคุยอีกเนอะพูดให้ฟัง ไม่งั้นก็มีสักขีพยานที่จะสอนลูกสอนเต้า ว่าหลวงปู่เป็นพระระดับไหนที่เอาอาจเอาธรรมมาสอนลูกสอนเต้านี่ แล้วเป็นความแปลกปลอมเหรือที่หลวงปู่เอาสิ่งที่ถูกต้องมาสอน ลูกจะได้เข้าใจเรื่องนี้แหละ เราไม่เข้าไปก้าวก่ายเราเป็นอุปนิสัยของแต่ละรูปแต่ละองค์แต่เราพูดถึงว่ามันไม่ได้บุญ ถ้าไม่สร้าง พระในใจให้เกิด แม้จะเอาทองคำขนกันมาสร้างจากพื้นดินจด ดาวดึงส์ก็ตาม มหาบุญมหากุศลมันก็ยังไม่เกิดเท่าเก่ามัน ใจยังเป็นเปรตเป็นผีอยู่ ใจไม่ใช่เป็นพระไม่เป็นสมณะไม่เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมานะลูกเต้า นี่แหละ การเดินจงกรมนั่งภาวนาเท่านั้นที่จะขัดเกลากิเลสได้ที่จะเห็นใจตัวเองเรื่องฐานะตัวนั้น ส่วนมากมันจะไปส่งนอก แต่เมื่อการรักษาศีลเข้ามาเริ่มเข้ามาแล้ว เริ่มเข้ามาสู่ภายในกายและสู่ในใจแล้ว ทำไมเป็นอย่างนั้นศีลคือความสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจ เริ่มมีการสำรวมกลัวว่าจะผิดในศีลในธรรม ศีล5ด่างพร้อยไหม ศีล8ด่างพร้อยไหมศีล10ศีล227ด่างพร้อยหรือไม่ เริ่มมีสติเริ่มมีปัญญาไหลรวมลงมาสู่ที่ใจสู่ที่ใจสงบกายสงบวาจาแล้วก็สงบใจ นั่นแหละบุญกุศลก็เกิด ไม่อยู่ภายนอกนะลูกนะ ขนกันตะพื้ตะพือวุ่นวายกายกองกันไปก็ไม่ทราบว่าจตุปัจจัยเงินทองที่เอามานั้นเข้าไปใช้อะไรบ้าง ที่เราอุตส่าห์เพียรพยายามเพื่อจะหามา เพื่อเอาไปทำบุญทำกุศลกับเพื่อนเพื่อนเอาไปทำอะไรบ้าง เพื่อนเอาไปสร้างพระไหม นี่เพื่อนเอาไปทำอะไร เนี่ยเราต้องพิจารณาในเรื่องนั้นด้วย ถูกต้องอยู่เจตนาเรามันบริสุทธิ์เนี่ย แต่ผู้ที่รับเราไม่บริสุทธิ์ บุญกุศลมันก็ลดลงมาก ได้ส่วนเดียว เราทุ่มเทด้วยกำลังกายกำลังใจเราเสีย ผลประโยชน์เฉยๆไม่ได้อะไร นี่เราพูดให้ลูกให้เต้าฟังพูดเพื่อเสริมปัญญานะ ไม่ได้พูดเพื่อให้ลูกให้เต้างี่เง่า ลูกเต้าต้องมีปัญญาทุกคน อย่าทำให้พุทธศาสนาด่างพร้อยเพราะเรา อย่าทำให้พุทธศาสนาชิบหายเพราะเรา ขอให้ลูกให้เต้าพึงตั้งใจเพื่อสร้างพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองดี ชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ ต้องคู่กัน ไม่คู่กันไม่ได้ อย่างหนึ่ง หล่นไปไม่ได้ชาติหล่นไปก็ไม่ได้ ชาติบกพร่องก็ไม่ได้ศาสนาก็อยู่ไม่ได้ สถาบันราชามหากษัตริย์บกพร่องก็ไม่ได้อีก พุทธศาสนาก็อยู่ไม่ได้อีก เพราะสามสถาบันนี้ต้องอยู่ร่วมกัน พุทธธรรมสงฆ์ชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ต้องอยู่ร่วมกัน ทีนี้พวกเรามันก็เลยเหลือ